เราจะมารีวิว เหรียญ สองปีสี่แปดและสี่เก้าครับด้านซ้ายมือของผมจะเป็นปีสี่แปดส่วนด้านขวามือจะเป็นปีสี่เก้าครับ นี่ สี่แปดกับสี่เก้าครับผม อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเหรียญสองปีสี่แปดกับสี่เก้านี้จะเป็นพระเศียรแบบใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นพระเศียรแบบใหญ่ครับผมก็เอะใจตอนแรกเพื่อนบอกว่าบ้านเพื่อนเพื่อนที่ผมบอกว่ามีเหรียญในสองร้อยกว่าเหรียญนะครับเขาบอกว่ามีเหรียญสองปีสี่แปดด้วยแล้วผมก็อึ้งตอนแรกผมนึกว่าเหรียญสองมันจะเป็นพระเศียรแบบพระเศียรเล็กไงแต่สุดท้ายมันมีพระเศียรใหญ่แต่ว่ามันเป็นพระเศียรใหญ่แต่ว่าสีมันเป็นสีใสขาวนะครับผม นี่อย่างนี้เลย ราคาก็น่าจะเท่ากันนะครับประมาณ สองพัน ได้นะ นี่ นี่นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ